วันนี้ Bangkok Auto Salon ครับจะพาทุกท่านมารีวิวภายนอกภายในครับของรถระดับ Ultra Luxury Mercedes Maybach GLS 600 ครับ และตอนนี้ผมอยู่ที่ Primus Autohaus ครับ โดยเฉพาะอยู่ที่ห้อง Maybach Lounge ครับ วันนี้ผมอยู่กับน้องป๊อปนะฮะ Product Expert ครับ ไฟหน้าเป็นแบบ Multi Beam LED ที่มี LED มากถึง 112 ดวง Daytime Running Light เป็นเส้นด้านบนนะฮะ และเส้นแนวตั้งตรงนี้ระบบเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ และ Cornering Light เวลาเราเลี้ยวไปด้านใดด้านหนึ่งครับ ล้อนี่เป็นขนาด 22 นิ้วนะครับ แต่สเปคจริงๆนะฮะ คันจริงจะเป็น 23 นิ้วเลยครับ จานเบรกระบายความร้อนนะฮะ พร้อมกับดิสเบรกที่มีคำว่า Mercedes-Benz อยู่ที่คาลิปเปอร์เบรกด้วยครับ กระจกมองข้างเป็นมาตรฐานนะครับที่มีกล้องด้านข้างกล้อง 360 องศา rack หลังคาด้านบนนะครับเป็นสีเงินด้าน ซึ่งดูมีคลาสมากๆนะครับ รวมถึงเจ้า trim ด้านข้างตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นสีเงินครับ นี่คือความแตกต่างนะของ Mercedes Maybach นั่นเองครับ และไฮไลท์ของรถคันนี้นะครับนั่นคือเจ้า running board ฮะเปิดประตูฮะ running board ก็จะยื่นออกมาให้เรานะครับ ซึ่ง running board ชิ้นนี้นะครับจะสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 150 กิโลกรัมเลยครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถขึ้นได้พร้อมกัน 2 คนด้วยนะครับ เมื่อเราปิดประตูนะฮะ running board ก็จะหุบเข้าไปครับ นี่ดูฝาถังน้ำมันกันนิดนึงฮะต้องกดแรงนิดนึงครับ นี่นะฮะ95 ลมยางนะครับว่าเติมเท่าไหร่นะเนี่ยยางจะบอกเลย 22 นิ้ว 23 นิ้ว ถัดมาฮะ ไฟหลังครับ เป็น LED นะครับ พร้อม reflector โลโก้สังเกตดูดีๆนะครับ GLS 600 จะเป็นฟอนต์ที่ไม่เหมือนกับ Mercedes-Benz นะครับ เป็นฟอนต์พิเศษที่มีความโค้งมนมากกว่าโลโก้ที่เสา C Mercedes Maybach นั่นเองครับ นี่คือกุญแจของ Mercedes Maybach นะฮะเป็นลักษณะโครเมียม ซึ่งมีให้เลือก 2 สีนะฮะสีดำเงาแบบนี้นะครับตรงนี้หรือสีขาวนะฮะมีให้เลือกนะครับ ซึ่งถ้าเรามีกุญแจอยู่นี่เราสามารถเปิด kick sensor ได้เลยนะครับ เปิดท้ายนะครับ ง่ายๆนะฮะ รถระดับนี้ต้องมีนะฮะ และแน่นอนตรงนี้ที่ปิด เป็นโลโก้ Maybach นะครับที่เป็นแบบด้านนี่นะมาดูภายในตรงนี้นิดหนึ่งตรงนี้เป็นโลหะนะครับเวลาขนของขนอะไรนี่สวยงามนะครับเช่นเดียวกับตรงนี้ นะฮะด้านล่างนะครับก็เป็นที่ใส่เครื่องมือข้างในก็กว้างพอสมควร เวลาเราจะขนของเนี่ยเราสามารถกดรถก็จะต่ำลงลดระดับลงเพื่อเราขนของได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับและแน่นอนเวลาออกก็เตะ kick sensor ได้ สำหรับกล้องด้านหลังนะครับก็จะ pop up ออกมาเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับหรือเวลาเราต้องการ 360 องศาครับด้านล่างนะครับจะเป็นท่อไอเสียแบบจริงนะฮะมีช่องรูจริงๆ2ท่อนะฮะ2ข้างซึ่งห่อหุ้มด้วยโครเมียมทั้งหมดนะครับเพื่อความหรูหราแบบสูงสุดครับเดี๋ยวไปดูความหรูหราภายในครับของที่นั่งคนขับนะฮะแผงประตูแน่นอนเป็นลายไม้นะครับที่มีเส้นนะครับ ทำให้นึกถึงเรือยอชนะครับแล้วก็ลำโพง Burmester ตรงนี้นะฮะปุ่มเบาะไฟฟ้าครับตรงนี้นะฮะสามารถ memory ได้ถึง 3 คนและตรงนี้ก็จะเป็นการปรับเบาะตรงข้ามนะฮะเลื่อนเบาะตรงข้ามได้นะครับเราไม่ต้องเอื้อม เบาะเย็นนะครับเป็นพัดลมที่เบาะนะครับแล้วก็เบาะอุ่นนะฮะ ได้นะครับล็อก unlock นะฮะและ power window กระจกมองข้างนะครับแล้วก็มีล็อกเด็กด้านหลังนี่ครับส่วนตรงนี้จะเป็นเปิดนะครับฝาท้ายตรงนี้ได้ด้วยครับเอาละครับโหเข้ามานี่อลังการนะครับด้วยจอที่ยาวมีขนาดเท่าไหร่ฮะ
จะเป็นขนาด 12.3 นิ้วต่อกัน 2 จอ ส่วนหนึ่งจะเป็นเกี่ยวกับ Infotainment ทั้งหมด ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการบอกข้อมูลเรื่องการขับขี่นะครับ
เป็นทัชสกรีนทั้งสองอันไหมหรือว่า
จะเป็นทัชสกรีนแค่จอตรงกลางอย่างเดียวครับ
แค่ตรงนี้นะ
ใช่ครับผม
นะครับ
ตัวรถคันนี้จะรองรับระบบ Gesture Control เราสามารถเซตได้ตรงนี้ครับ
เป็นท่าทาง
ว่าจะให้ผู้ขับขี่หรือผู้นั่งออกแบบท่าทางยังไง แล้วให้ลิงก์ไปในส่วนไหน นะครับ
นะฮะ
สามารถจับได้ว่ามาจากทางฝั่งผู้ขับขี่ หรือมาจากทางฝั่งผู้โดยสารด้านหน้า
ครับ
ครับผม
เห็นบอกวัสดุนี่หนังเนปป้า
ว่า ใช่ครับ
เกรดสูงสุดใช่ไหมหุ้มด้วยมือหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
stitching ต่างๆ
ก็จะเป็นหนัง Nappa ทั้งคันตั้งแต่ข้างหน้ายาวไปจนถึงข้างหลังในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านท้ายครับผม
โอ้โห
ก็จะเป็น Nappa ทั้งหมดเลย
แม้แต่พวก detail เล็กๆน้อยๆทุกส่วนเลยใช่ไหม
ทุกส่วนเลยครับ รวมถึงหลังคาตรงนี้ทั้งหมดครับ
เนี่ยหลังคานี่ Nappa หมดเลย
ก็ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะครับของ Maybach ก็คือตัวปิดแสงนะครับ จะเป็นแบบทึบแสง
แสง ข้างบน
จะเป็นแบบทึบแสงทั้งหมดเลย
ไม่มีโปร่งเลยนะครับ
ใช่ครับ
แต่เป็นผ้าใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่เป็นผ้า
ซึ่งตัวนี้นะครับ ถ้าเราเปิดไว้ แล้วเรามีการล็อกรถในอุณหภูมิที่สูงกว่า 30 องศา
ครับ
ตัวนี้จะปิดเองอัตโนมัตินะครับ
อ๋อ ฮะปิดเองด้วยนะครับ
ใช่ เพื่อควบคุมไม่ให้ในรถมันร้อนมากเกินไป
มาดูพวงมาลัยกันบ้างพวงมาลัยนี่ก็โอ้โหเป็นไม้นะครับบนล่างนะฮะแล้วก็มีอักษร Maybach ตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้ก็เหมือน Mercedes ทั่วไปนะครับ Mercedes-Benz นะครับ
ใช่ครับ
มี Paddle Shift นะครับมีเกียร์ก็อยู่ที่เดิมนะครับ แล้วก็ปรับได้นะครับ อันนี้มาตรฐานอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะ แล้วก็มีอะไรพิเศษอีก
ก็จะเป็นการออกแบบภายในอย่างที่ป๋าแมนบอกนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ที่โชว์เด่นเป็นโลโก้ขึ้นมาเลยเพื่อแสดงออกถึงความเป็น
ฮะ โลโก้ Maybach
Maybach นะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม
นะครับ
ปรับการขับเคลื่อนต่างๆ
โช้ค
ความสูงต่ำของโช้คเป็นเกียร์ manual นะครับ ความสูงต่ำของรถ
ของรถ
แล้วก็อันนี้เป็น traction control แล้ว ก็
Traction Control off
ระบบล็อกความเร็วเวลาเราลงทางลาดชัน
Hill Descent
นะครับผม
สูงต่ำได้กี่ระดับ
สูงต่ำจะได้ทั้งหมด 3 ระดับครับ
3ระดับ
ใช่ครับ
เราเห็นบอกว่ารถคันนี้สามารถ ออกจากสิ่งนะตกหล่มตอนนี้มันอยู่ในไหน
มันจะเป็น off road mode ครับ ผม
Off Road Mode นะฮะ
ก็คือเราต้องใช้งาน
การตั้งค่า
ในส่วนของระบบ off road ก่อน แล้วเลือกที่ระบบช่วยเหลือจะเป็นในส่วนนี้ครับ
ระบบช่วยเหลือ
ก็สามารถยกรถได้อิสระเลยจะยกหน้า
อ๋อ ฮะ ยกหน้าซ้ายหน้า
หน้าซ้ายหน้าขวาหลังซ้ายหลังขวา หรือจะขย่มรถหรือเรียกว่า bounce การ bounce ใช้สำหรับทำอะไร
เบา
อย่างเช่นในประเทศที่เป็นทะเลทราย
ฮะ
รถไปติดหล่มทราย
ครับ
การขย่มและขับไปด้วยมันจะช่วยให้รถออกมาจากหล่มง่ายขึ้นครับ
ด้านในตรงนี้นะเปิดได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นที่วางแก้วนะที่สามารถปรับอุณหภูมิได้
ใช่ครับ จะ
นะร้อนเย็น
ใช่ครับ จะสามารถรักษาระดับอุณหภูมิได้ สมมติเราซื้อน้ำแก้วร้อนๆมาเราก็สามารถกดให้เป็นร้อนได้
เป็นร้อน
ไฟตรงนี้ก็จะเป็นสีแดง ถ้าสมมุติเราซื้อน้ำเย็นมา เราก็สามารถกดให้มันรักษาอุณหภูมิความเย็นไว้ได้นะครับ สามารถกดเลือกได้ครับ
แล้วร้อนข้างเย็นข้างได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะ ส่วนตรงนี้เป็น wireless charger นะครับ
ใช่ครับ
วางโทรศัพท์ตรงนี้ได้เลยนะครับ มีปุ่มไม่ใช่มีช่องเสียบ USB ตรงนี้ นะชาร์จได้2อีก2อันอ่ะ USB-C ป่ะ
ใช่ครับ Type C ทั้งคันครับ
Type C ทั้งคันนะครับ
แล้วก็จะมีตรงนี้เพิ่มให้อีก1ซ็อกเก็ตครับ
มีตรงนี้ด้วยนะครับตัวนี้ก็ปิดเปิดได้ สำหรับตรงนี้นะฮะขึ้นมารู้เลยนะครับนี่คือรถ Mercedes Maybach นะครับที่แป้นทั้งเหยียบเบรกทั้งคันเร่งนี่มีโลโก้ด้วยครับเอาละครับไปดูไฮไลท์ที่ด้านหลังครับ เปิดมาบันไดรองรับเลยนะครับเปิดมา running board นะฮะ ขึ้นได้อย่างสง่างามนะครับ ครับ เบาะมีแค่2เบาะเท่านั้นนะครับ ไม่มีมากกว่านี้นะครับโอ้โหสบายมากๆนะครับมีอุปกรณ์อะไรที่ไม่เหมือน Mercedes-Benz ปกติบ้าง
ถ้าเป็นในส่วนของ Maybach นะครับ ก็จะมีออปชันให้เลือก
ฮะ
ต้องบอกก่อนว่าเดิมทีเนี่ย Maybach กับ GLS จะเป็นรถ 5 ที่นั่ง
อ่า
จะเป็นแถวข้างหลังตรงนี้ครับ จะมีทั้งหมด 3 ที่นั่งด้วยกัน แต่ตรงนี้จะเป็นส่วนออปชันที่เพิ่มขึ้นมาครับ
อ่า ฮะ
ก็จะเป็น 4 ที่นั่ง
เป็นสีที่นั่ง
ซึ่งที่นั่งตรงนี้ครับ มีการอิงจากเก้าอี้ First Class มาเพราะฉะนั้นใช่ครับ
บนเครื่องบิน
การนั่งก็จะเหมือนเก้าอี้ First Class ตรงนี้จะเป็นส่วนของตัวแท็บเล็ตนะครับ ที่ใช้ control รถทั้งคันได้
ครับ
จะเป็นแท็บเล็ตตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น wireless charge เพิ่มขึ้นมาจะมีมุมที่หันเข้าหน้าผู้โดยสารพอดีทำให้เวลาเราชาร์จเนี่ยมีข้อมูลอะไรเข้าเราสามารถดูได้เลยนะครับ
อะไรชาร์จ เห็นได้
ก็จะมีช่อง USB Type C
USB
ให้ 2 ช่องนะครับ
ครับคนละ2เลย
ใช่ครับ
4ช่อง
ใช่ครับ
นะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของทั่วไปนะครับ
ตรงนี้เป็นช่องอะไร เก็บของ นะครับวางแก้ว
แล้วก็อันนี้ก็จะเหมือนข้างหน้าครับ สามารถปรับอุณหภูมิได้เช่นกัน
ร้อนเย็นตามสีเลย
ใช่ครับ
นะฮะนี่ก็ปิดได้นะนี่ปิดได้
ใช่ครับ
นะครับตรงนี้มีอะไรอีกวะ
ไม่มีแล้วครับ
เปิด ไม่มีแล้วนะ
ครับผม
ตรงนี้ปรับแอร์นะครับได้
ครับ
แยกส่วน
ใช่ครับ
ซ้ายขวาครับ
ใช่
จอทำอะไรได้บ้าง
ก็จะเป็น เหมือนจอข้างหน้าครับ เป็นเกี่ยวกับระบบ
จอหน้า
Infotainment หรือว่า
ก็เล่นได้
เราจะปรับเบาะเราก็ปรับผ่านตัวนี้ได้เลยครับ
ปรับเบาะนะครับ
ใช่ครับ ระบบนวดต่างๆได้ทั้งหมด
ระบบนวดนะครับเนี่ยนวดได้แบบเพียบเลย
ใช่ครับ เราจะเปิดปิดตัวบังแดดอะไรเราควบคุมได้หมดเลย
นะครับ นะฮะม่าน โอ้โห
และใน
แล้วระบบเครื่องเสียงเป็นไงบ้าง Burmester
เครื่องเสียงเป็น Burmester ครับ จะมีในส่วนของ option ที่เป็น 3D Burmester ขึ้นมา
ฮะ
ก็จะต้องเลือก option เพิ่มในส่วนของลำโพง 3 มิตินะครับ
ฮะ
เพราะเดิมจะให้เป็น Burmester ปกติมา
อ๋อ
ตัวบังแดดนะครับ โดยปกติรถทั่วไปจะมีแค่ตรงนี้
ฮะ
อันนี้จะมียาวมาถึงข้างหลังเลย
อ๋อยาวถึงหลังด้วย
ทั้งสองฝั่งนะครับ ส่วนในเรื่องการเก็บเสียง คันนี้ขึ้นชื่อ จะมีการเก็บเสียงเพิ่มขึ้นกว่า GLS ธรรมดาในหลาย
อ๋อ
ๆ จุด เลยทำให้เก็บเสียงดีขึ้น นุ่มนวลขึ้นครับผม
ฮะ เอาละครับมาดูการเอนเบาะนะครับของทั้งเบาะหลังและเบาะหน้านะครับที่จะทำงานร่วมกันโดยแค่กดปุ่มแค่ปุ่มเดียวเท่านั้นครับ และแน่นอนกดอีก one touch ก็จะคืนสภาพ แล้วก็พร้อมที่จะ ลุกออกจากที่นั่งครับ เหยียบบน running board นะครับ ปั๊บ สำหรับราคาค่าตัวของรถคันนี้นะครับ Mercedes Maybach GLS 600 อยู่ที่ 18 ล้านครับ นี่คือราคาเริ่มต้นนะฮะ ใครที่อยากจะ config นะครับ ออปชันที่มากกว่านี้ก็สามารถทำได้ครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ฮะที่ Primus Autohaus นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมป๋าแมนต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ